นี่นะเจ้ามะเขือมื่นเนาะมะเขือมื่นหรือกระเจี๊ยบเขียวนะคะ เราจะใช้ในส่วนของผลนะคะในการรับประทานนะคะเรามาดูรสยากันก่อนรสยาหรือฤทธิ์ยาทางสมุนไพรเนี่ยของกระเจี๊ยบเขียวเนี่ยจะเป็นในลักษณะของหวานเย็นนะคะสรรพคุณเด่นๆของเขานะคะของกระเจี๊ยบเขียวเนี่ยจะช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหารนะคะ พวกลำไส้ที่มีแผลนะคะ เพราะว่าเมือกของเขาอะค่ะ ตัวนี้จะมีเมือกเนาะจะไปเคลือบแผลในกระเพาะอาหารนะคะเขาเรียกว่าปิดธาตุหรือคุมธาตุนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกสรรพคุณหลักๆ อีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือลดความร้อนในร่างกายนะคะ ลดความร้อนหรือลดอุณหภูมิในร่างกาย เหมาะสำหรับคนที่เป็นความดันสูงนะคะ เหมาะสำหรับคนที่เป็นไมเกรนหรือร้อนใน ควรจะทานกระเจี๊ยบเขียวบ่อยๆนะคะ ต่อมานะคะมาดูวิธีทานในส่วนของกระเจี๊ยบเขียวนะคะ ในกรณีคนที่ต้องการเคลือบแผลในกระเพาะอาหารที่เป็นกรดไหลย้อนหรือแสบกระเพาะนะคะ ให้เพื่อนๆค่ะนำผลกระเจี๊ยบเขียวตัวนี้นะคะ ต้มนะคะให้สุกนะคะ กินก่อนอาหารทุกมื้อนะคะสัก7ถึง10 วันนะคะ ถ้าอาการดีขึ้นแล้วก็ให้หยุดได้เลยนะคะ หรือสามารถนำไปทำชาผงนะคะบดละเอียดใช้ปริมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ กินก่อนอาหารนะคะ ต่อเนื่องจนกว่าอาการจะหายนะคะ แต่อย่าทานแบบเป็นเดือน 2 เดือนนะคะนั่นคือเยอะเกินไปนะคะ ให้ทานหยุดๆนะคะ อย่ากินต่อเนื่องเนาะเพราะว่าถ้าเรากินต่อเนื่องหรือทานทุกวันเนี่ยกระเพาะมันจะบวมและเย็นเกินนะคะ จะทำให้ธาตุเราเสียได้ ค่ะในส่วนของข้อควรระวังนะคะ ตัวกระเจี๊ยบเขียวเนี่ยอย่าทานดิบนะแนะนำให้ต้มให้สุกเท่านั้น เพราะว่าถ้าทานดิบเนี่ยมันจะทำให้ท้องอืดหรือว่าย่อยยาก หรือจะมีสารบางตัวค่ะเขาเรียกว่าเมาเบื่อนะคะ จะทำให้เวียนหัวได้เนาะกินให้ถูกต้องด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ต้องการรู้เกี่ยวกับสมุนไพรตัวอื่นๆนะคะ สามารถทิ้งคำถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็หมอยุลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย